อ๋อเปิดภาพมาก็พาชมบรรยากาศฝนตกรินตอนเช้าๆ ที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ กุสุมยโสธร บรรยากาศฝนตกรินตอนเช้า บรรยากาศแบบบ้านเฮา พาชมธรรมชาติแบบบ้านเรา ฝนตกรินพี่น้อง เช้ามื้อนี้ เช้าวันนี้ฝนตกรินบรรยากาศ ไม่โล่ง ฝนตกดินตอนเช้า ชมบรรยากาศวัดป่า หนองบัว ชม บรรยากาศสวยงาม ฝนตกดินตอนเช้าเช้า ที่วัดป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบกุสุมยโสธร บรรยากาศ บรรยากาศฝนตกดิน ใกล้บุญข้าวสากแล้ว ก็เช้านี้ก็ขอให้ ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีใช้ ร่ำรวยไหลเงินทองไหลมาเทมา สาธุสาธุโอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตก ฝนตกริน ตอนเช้าเช้า บรรยากาศสบายสบาย มันบ่สบายแล้วฝนตกรินพี่น้อง บรรยากาศฝนตก ที่วัดป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบกุสุมยโส ธร ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บรรยากาศแบบบ้านเฮา ฝนตกดิน เดินป่า เนาะ มากระทืบลง มากระทืบลง ช่วงฝนตกดิน บรรยากาศสบายสบายที่วัดป่าหนองบัวช่วงฝนตกดิน ชมธรรมชาติข้างวัด ธรรมชาติข้างวัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ กุสุมยโสธร ธรรมชาติโอ้ฝนตกดินพี่น้องพี่น้อง เช่นนี้ฝนตก ฝนตกดิน วัดป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบกุสุมยโสธร ชมบรรยากาศแบบบ้านเฮา ฝนตกดิน อ่ะป่ายางธรรมชาติบ้านเรา ชมป่ายาง ธรรมชาติบ้านเราเริ่มแห้งขึ้นเลยละ ฝนเริ่มแรงขึ้นเลยแล้ว มาถึงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยขอบพระคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุสาธุเจริญพร